อันนี้เป็นไรเนาะ
อันนี้เป็นผลไม้
โอ้เป็นผลไม้
อันนี้อะไรไม่ได้เขียนนี้คุณประวัติกินหมากบ่
อ๋อครับ คุณประมาทไว้คิดบากเลยอ๋อ
อันนี้คุณประวัติอ้าวนี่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 ซองนี้
ให้ของคุณประวัติ
เอาไป
โอ้ยคุณประวัติกินหมากไม่เป็นหรอกก็นั้นยกให้ปูดีกว่า
เพราะคุณประวัติ
ครับ
เออ
เสียงเอานะครับเพราะว่าให้เสียงเอานะ
เสียงเอาเลยครับเสียงเอาเสียงเอา
แล้วโดนใจด้วย
แล้วก็ตรงทะเบียนรถ
อ่า
ลงทะเบียนรถ ที่ซื้อมาประจำเลย
อ่า
ครับผม
งวดละสิบใบสิบใบสองศูนย์
งวดนี้
แล้วก็อย่าลืมเลขปูเด้อ
กลางสามตัว
เลขปูมันมันมันลืมเจถ้าปูเขียนไว้ตรงไหนออกตรงนั้นแหละ
เฮ้ย
ออกจริงๆให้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 เขียนติดกำแพงให้เขียนติดนั้นไว้
เอา
ไม่รู้เหมือนกันเลยนี่
ไม่รู้เหมือนกันทำไมไม่ถามปู่ล่ะเห็นหรือยังถามมา
ง่ายกันกลาง
มาแล้วถามปู่
เมืองซ้อน
ง่ายกลาง
ต้องตะเมอเคยนำพนี้เห็น
เอ้ยต้องไปดูให้เห็นกับตา
มองเห็นในตา นี่ไงเนี่ยผู้บ้านเลย
อ้าวป้าเดี๋ยวไปดูกับผม ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันไปดูด้วยกัน
นี่สองศูนย์บาทเฮ้ย
เออได้สองศูนย์แล้วโอ้ย
นี่บาทสองศูนย์ที่เราทะเบียนรถพอง
ไปดูว่าปู่เขียนไว้ให้เลขอะไร
เยี่ยมเม่นทะเบียนเม่น
เป็นวันที่สองนะครับ ที่ต้องลากครับ วันนี้ก็ยังไม่ได้ ยังไม่ได้เอาหินมาเทนะครับ เพราะว่ายังหาหินไม่ได้เลยนะครับ ก็กำลังติดต่อประสานเขาอยู่ แล้วก็เข้ามาเมื่อกี้ก็ติดทางช่วงล่างไปเหมือนเดิมนะครับ <laughs> ว่าจะไม่เข้ามาแล้ว เพราะว่าถนนมันเข้ามาลำบากครับ แต่ว่าก็ต้องเข้ามานะครับ เพราะว่า FC หลายคนคิดถึงปู แล้วก็มีของฝากมาให้ปู่นะครับ ก็ต้องนำมาให้นะครับอืมนะครับพี่ช่วยก็ กับน้องกรณ์ก็นำรถไปลากมานะครับ ลากออก เข้ามาในสำนักนะครับ พังหมดแล้วข้างล่างช่วงล่างพังโอ้โห
รุดมันรุดเลยได้จะจ้องหมด
มันหลุด อ่าได้มาถึงเจ้าของเขาดีใจเห็นรถเราติดลมพังครับ ยืนยิ้มอยู่ข้างบนบ้านนะน่ารักนะครับ เออนะครับ ดีใจอ่ะมาเอาของลงกันดีกว่า ไม่รู้ของใครแต่ของใครนะเต็มหลังรถนะครับ ถ้าไม่ว่าลำบากนะเนี่ย รถก็พังนะเอ้ยยิ้มยิ้มอ่ะน้องกรณ์ช่วยเอาขึ้นไปหน่อย
ในการพิสูจน์
กูบอกว่าวัดใจวัดใจ รู้สึกว่าวัดใจมันจะเป็นสองเดือนสามเดือนแล้วเนี่ยวัดใจกับถนนรถพังไปคันหนึ่งเลยจะวัดใจอะไรอีก
หมดยังหมดยังพี่
เดี๋ยวจะให้คันใหม่
อีกสองลังสองลังลังนู้นลังนี้
ให้มีโชคมีลาบได้คันใหม่เลย
เดี๋ยว ให้พี่ช่วย ไหนโชคลาภมีอยู่ตรงไหน เดี๋ยวจะไปเอาคนคนอื่นดิ เห็นกระบอกจัง วันนี้ก็ไคโนลังไคโนเรื่องบองเอ่อพี่ช่วยกับน้องกรณ์มาช่วยกันเอาของลงครับ ไม่รู้ของใครนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันมีอะไรมาบ้าง
อันนี้ไก่ชน
อันนี้ไก่ชน
ก็รู้หนอก็ไก่ชน ที่รถเก๋งเข้ามาเมื่อกี้
วันนี้การร้องทั้งวันเลย
รองทั้งวันเลยวันนี้
อืม
นี่มาจุด
มีอะไรหรือเปล่าเนาะร้องกันทั้งวัน นี่เอาของให้ปูแกะดูก่อนเดี๋ยวมีอีก
หนูไหนี่เอามามา คนไปพระ
นี่หนึ่งอย่าให้ก่อนมันเขานี่
อะไรนี่
ไม่รู้ว่าของอะไรเขาฝากมาให้ไม่รู้ของใคร
ตามบางรถตามคลองเกียร์
อันนี้น่าจะเป็นผลไม้ อันนี้อะไรจากคุณอะไร
วิ่งตามทางเลยไม่ได้เด้รถมารถมารถเก๋งมันมามาไง
นางสาว อืมอันนี้มาจาก
ฮะ อยู่ไหน ก็บอกแล้ว
อันไหน นี่นะ
นี่ตาปุ้ยตาปุ้ย
ที่ก็ตอบไปก็ไม่รู้อันไหนตอนไหน
อ่ะ
อันนี้
ก็อนุโมทนาบุญนางสาว อะไรนี่ สาว
นางสาว
วรางคณาภูลทรัพย์
วราคณา วราคณาภูนทรัพย์
อืม จากอะไร
จากร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ดอ่า สาธุ ส่งอะไรมาไม่รู้
ไม่รู้ของอะไรไม่รู้ <laughs> ยังไม่รู้นะว่าอะไรนะ อันนี้ก็เป็นผลไม้มั้ง อันนี้เป็นผลไม้ อันนี้มาจากกรุงเทพแน่นอน
พี่มาเลย
คุณพี่ที่ส่งมานะครับ พี่บัวลอย น่าจะ
เออให้เขาจอดไว้นั่นแหละ
บัวลอยมีลาบนะ น่าจะ
ให้เขาจอดไว้นั่นแหละ
เป็นบัวลอยมีลาบนะครับสองกล่องนะครับสองกล่องนะครับ อันนี้สองกล่อง
อันนี้ของคุณประวัติ
โอ้มีของ
นี่ของคุณ
อ้าวนึกว่าไอ้นี่
คุณประวัติ
ขอบคุณครับ โอ้มีของเราด้วยนะครับ
รถระดับสูงกลัวอะไร
อันนี้เป็นหมากพลู
หมากพลูอ๋อมีซองมาให้ด้วยหมากพลูมี
ก็อนุโมทนาบุญ
ซองกระถิน
ดอกกระถิน อนุโมทนาบุญสาธุให้ร่ำร่ำรวยรวย
อนุโมทนาคุณด้วยสาธุสาธุนะครับ อ่านะครับ
นี่อันนี้ไก่ชน
อันนี้ไก่ชน
ฝากให้ปู
ไม่ อันนี้เป็นน่าจะเป็นผลไม้เขาพี่บัวลอยเขาเอามามาให้ฝากไหว้
อ๋อ
ฝากไหว้ปู่กระดำนะปู่ปู่เจ้า วันนี้เราก็ต้องไหว้ด้วย วันนี้วันดีแล้ว
ครับ
วันนี้เราคุยลาวออก
เลือก
ได้พร้อมหน้าพร้อมตากันไหมหวย
อันนี้อะไรอันนี้
นี่
เล่านะ
อันนี้
คลาบะเด้งอ่ะนุ
ลาปะ
อืมเดี๋ยวนะ
อืม อันนี้น่าจะเป็นผลไม้กล้าร้องทั้งวัน
ดูการร้อง ทั้งวันตั้งแต่เช้าเลยวันนี้
ตั้งแต่เช้าเลยอ่ะ ร้องอ่ะ เอ๊
สงสัยจะหวยจะเข้า
ใสๆหัวจะเข้าโชคใหญ่ อันนี้เป็นไรเนาะ
อันนี้เป็นผลไม้
โอ้เป็นผลไม้
อันนี้อะไรไม่ได้เขียนชื่อ
เขียนชื่อ น่าจะเป็นผลไม้ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นผ้า เห็นเขาคุยบอกผมนะว่าเป็นผ้า ผ้า ผ้าคลุม
อ๋อสาธุ
สาธุ
ถวายปู่ใช่ไหม
น่าจะถวายปูเลยอันนี้ มีขนมด้วย
สาธุเด้อ
อืม
เอาได้គេយកសបាយមកថ្វាយល្អឲ្យគេរស់ស៊ីមានបានឲ្យគេមានជោគមានលៀប
ครับ
ឲ្យគេត្រូវបើរางวัลที่หนึ่งเด้อគ្រប់គ្នា
สาธุสาธุ
ដែលបានយកផ្លែ ឈើមកថ្វាយបានចាត់ថ្វាយល្អមានផ្លែឈើលូស្លាល្អអើបាបូ រណា
อืม บาโบ
โพโจลโมឲ្យគេបានមានប្រាក់មានអាត់មានស្តាង
มีอัด มีเงินมีทอง
អឺ
มีโชค มีลาภ
เออអាត់អានេះឈ្មោះ
อันนี้คุณบัวลอย
คุณบัวลอย
อืม
อ่าสาธุอนุโมทเนียไปเจอก็
สาธุสาธุไม่รู้หรอกแค่ดูข้างใน
ก็ผลไม้แหละแต่แต่
เออ
น่าจะเป็นผลไม้
ผลไม้ก็ฝากมาพร้อมกัน
อ่าเหมือนกัน
คุณประวัติกินหมากเหมือนกัน
เหมือนกันอ๋อ
นี่คุณประวัติกินหมากบ่
อันนี้ คุณประมาทไว้กินหมากเลย
อันนี้คุณประวัติอ้าวนี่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 ซองนี้
อ๋อ อันนี้ของคุณประวัติอันนึกว่าคุณประวัติกินหมาก
เออเอาไป
โอ้ย คุณประวัติกินหมากไม่เป็นหรอกงั้นยกให้ปูดีกว่า
ของคุณประวัติ
ครับ
เออ
นี่เด้ขอบคุณนะที่ อ่า
ขอบคุณทุกคน
นี่เขาเด็ดมาแบบใหม่ๆเลยส่งมาให้อันนี้ก็ไม่รู้อะไรยังไม่ได้แกะนะครับ
อืม
อนุโมทนาด้วยนะครับ ที่ส่งมาให้นะครับ โอ้ยสงสัยน่าจะสวย ปูแกะดูให้หน่อยซิมันคืออะไรอยากให้ปูแกะให้นะ
อืม
เพื่อปูจะได้เป่าให้ครั้งครั้งหน่อย
นี่ไง
โอ้ผ้าผ้าขาวม้าเหมือนกันโอ้ยสาธุสาธุ
อืมผ้าขาวม้า อืมขนม
ขนมด้วย
อืม นี่ขนม
โอ้ขนมกับผ้าขาวม้านะครับโอ้นี่กินกันให้อิ่มเลยเออเอาไว้
ไม่บอจะนับแต่เอเคลีย
ผู้ใหญ่มามารับ
มาเช่า
มาเช่าบูชา
จ้า
บูชาพ่อกระดำ
เป็นไงได้โชคได้ลาภกับพ่อผู้ใหญ่
อืม
ไม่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 
เรื่องใหม่ว่าจะกินอะไรเบอร์ไอ้กิน
ได้สองใบ
เสยของเสย
ได้เท่าไหร่นะ
เออสองใบสองใบ
ได้สองใบ
สองใบสองใบ
เอานี่มามามาบูชาองค์ปู่กระดำก็ให้เลือกเลยนะ
ต่อศูนย์ต่อศูนย์ อืม
อ่าเลือกเอาเลย
แต่อัน ตลับเปิดไม่ให้เอานะ เพราะเห็นเลข
เออ
เอาแบบไม่ต้องเห็นเลข
เออ
เพื่อที่จะ
เสียงดวงนั่น
เสียงดวงยกมือไหว้ด้วยนะ
ยกมือ อ่าเสียงดวง ขอให้หัวหน้าปังปัง
แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อืมนี่มดบอลเราตีให้ผสมโชคสมเรียบ
เราบอลเลยบัวนี่ระบายระบือลือชา
อะไรไปบือซา
อ่า
จ้าจ้า
อุกาดำตื้อ
โอ้ยตุยคนเจ้าเมียนโชคเป็นเรียบต่อตะมุกเตียด
คนเจ้าบอล ไอ้คนทุกคนทุกเป็นโชคเป็นเรียบเรื่องตอนครอบครัวเป็น
ใช่จ้าใช่จ้า
ครับเออเมียนอะไรนี่
เปลี่ยนระบาดทุกเทียด้วยกันเลย มือดอลบอลเลยกันเลยนี่
จ้า
เราบอลเลย
นมบานเอ๊ะกระเรากระไห้ตรงมือดอลจนตะบานดาวกระไห้เลยดาว
เอ อสาธุ
จ้าเช่นกันจ้า
กระไห้มายั่วบาน
เออโยจะบ้าน
ยังไง
ยั่วจนตะบานพระช่วยตุกให้ไทยตุกอ้อยอ้อยบอกเขาตั้งจัดโมเลยไงเนี่ยมือดอลมือยั่วโชคยั่วเรียบ
บ้านเออ สั่งให้ช่วยตั้งนานแล้ว แต่ยังไม่ได้เอาไปก็เลยวันนี้มาเองเลย
ยังไม่ได้มาบาน
มาเองต้องมาเอง
สมโชคสมเรียบ
ครับครับ
เอ้ย
จ้าจ้า
เออเอาสำรองอยู่เลยเออเนอะ
คัดเลือกเอาเลย
จ้าดีแล้วดีแล้ว
เออ เอาสาธุเอาดักนี้ก็เดินลูกครูดิ
สาธุสาธุเอาเอาไปที่พานนะครับ เดี๋ยวเอาไปให้ปู่
เออ
จ้าจ้า
เจิมให้
เดี๋ยวเราจับกัน
สองศูนย์ศูนย์สองมึงงดรับสลักงดรับสลักเออกดตัวคืนปรับพอดีเจ
กด กดกดไปเห็นพอดี
เอาสองศูนย์ออกเอาเก้าศูนย์มาแทนเนี่ยแน่
อ่า
อ่า
ไอ้บ้านสปีสลัก
เออ
ไอ้สองใบ
ชอบไป
เออเห็นถ่ายเออก็เคยมาชวนมาถามโอ้กูกาดำเอาชกเอาเรียกไว้นมบานได้ตังมายั่วให้เจ
อ่า
บานพอเม่นทำมันบานได้กับบานปี
บาท
บางอยู่นะ
บานใจแม่น
บ้านได้เล็กได้น้อย
เนี่ยถูกไหมล่ะจะบานใจ
เออกับช่วยไหมเนี่ยพอบางมันนะ
บานบานใจก็ก็บานแม่นน่ะ
เออบานแต่กับ
ก็บาท
บานใจก็บานเออ
บานบานเลยนะ
มีมีโชคมี
ดูแล้ว
จังมัน
ลาภแล้วเออ
แต่ก็เมียนศรัทธาพองก็ต้องหมู่ต้องหมู่ตอน
ครับนะครับ
ตอนตอนบอล
ครับ
ก็มาถึงที่นะครับ
เอา
วันนี้มาแล้วก็
เอ้ย ปูเอ้ย
โอ้ยโชค
มา
เออเอาชุบไอเรียพองสันทับพิ
เรียบคนเจ้า
มา
บรองเอาชุบไอเรียบ
บูชาองค์ปู่กาดำนะครับองค์ปู่กาดำองค์เล็กเอ๊ะเลขอะไรเนาะใส่จะไม่ถูกใจ
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังมาเยสังฆังบอกมหาโชคมาเรียบร่มเมือกบอกมหาโชคมาเรียบเจเรียบอกมหาโชคมาเรียบอึ้งเรือบอกมหาโชคมาเรียบ อูเจ้ากะกำบอกมหาโชคมาเรียบด้วยกับโมกุเจเรียอาเรียอาจะอาหินะโมวันทามิสาธุอัมกุอุมมหากุอุมกุมจังบะงะอึงเวสงาจำกุงโจสัวไซกายโจยายโอมจิตตังจุธมตังจัตตังจังจะไซโลเกียงะงางะเมียนโมวะเรื่องเฮาเซงังเซงเซมาอุตุอุมพุอุมโพอุมโสอุมสังอุมสัจจิสัจจะกำบังจบยะข้างจึงคือตัวเฮาเอางะลาใจโจจะอังโตตุงบางอัมเจติสวาหายะอัมกุเจสงา อัมกุเจ้าพญาเงินอัมกุอัมพญากรจึงคือตัวแบบงะกระบอสมองยะเงะ
รับแล้วได้เลขอะไรแล้วคุณตาวันนี้
เอ๊ะเลขศูนย์ตอนนี้
อ๋อสองศูนย์
สี่สองศูนย์อุ้ยเลข
สี่สองศูนย์อู้เลข
สองศูนย์
ทะเบียนรถ
ออกเออ
เลขอะไรนะ
เลขทะเบียนรถผมซื้อมา ซื้อตลอด
ซื้อ
ออกงวด
งวด
มาตลอด
นี้แหละ
ละสิบใบสิบใบ
อ๋อ
มีงวดเมื่อกี้แหละรถเอาเก้าศูนย์มาแทนถูกสองใบ
เอาเก้าศูนย์ดีนะยังได้ <laughs> ถ้าไม่ถ้าไม่เอา
ให้โชค
ถ้าไม่เอาสอง
นี่ตรงทะเบียนรถอีกนี่
คราวนี้มาบูชาแล้ว
อันนี้ ตรงทะเบียนรถเลย
ทะเบียนรถครับทะเบียนรถผม
ทะเบียนรถอะไรอ่ะ
เอ่อเก้าแปดสองศูนย์
เก้าแปดสองศูนย์อ๋อ
ครับ
อันนี้ก็เลขสี่กับเลขแปดก็เหมือนกันแหละ
สองศูนย์
บวกไปอีกครึ่งหนึ่ง เอาเอาสี่บวกสองเป็นแปด
นี่ สี่ นี่นี่
นี่นี่
สองศูนย์หอย
สองศูนย์
บาท
สองศูนย์นะครับ
นี่ไม่ได้ตั้งใจมานะนี่มาโดยตรงเลย
ไม่ได้ตั้งใจ มาโดยตรงเลยมาบูชาแล้วก็มาจับ
ไม่ได้ตั้งใจตั้งใจมาเลย
ตั้งใจมาโดยตรงเลย
คือไม่ให้จับเอาที่เลขเห็นเลขนะ ให้เสียงเอานะเพราะว่าให้เสียง
เสียงเอาเลยครับเสียงเอา
เสียงเอา
เอานะ
เสียงเอา
แล้วโดนใจด้วย
แล้วก็ตรงทะเบียนรถ
อ่า
ลงทะเบียนรถ
อืม
ที่ซื้อมาประจำเลย
อ่า
ครับผม
งวดละสิบใบสิบใบสองศูนย์
งวดนี้เลยครับ
อ่าไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่งวดนี้ก็ซื้อติดไว้สัก
ต้องซื้อไว้ครับก็
สิบใบ
เริ่มต้องซื้อไว้
ครับ
เออเผื่อมันออกเผื่อมันได้
ต้องซื้อไว้ต้องซื้อไว้
เผื่อมี
ต้องซื้อไว้
อ่าแล้วก็อย่าลืมเลขปูเด้อ
เลขท้ายสามตัว
เลขปูมันมันมันลืมเจถ้าปูเขียนไว้ตรงไหนออกตรงนั้นแหละ
เอ้ย
บอกจริงๆให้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 เขียนติดกำแพงให้เขียนติดนั่นไว้
อันนี้ อันนี้ปู่เขาเขียนให้ยัง
ไม่รู้เหมือนกันเลยนี่
ไม่รู้เหมือนกันทำไมไม่ถามปู่ล่ะเขียนให้ยังถามมา
งานก็ตา
มาแล้วถามปู่
นี่ซอร์
งานก็ตา
ต้องตะเมอเคยนำพนี้เห็นนี่
เอ้ยต้องไปดูให้เห็นกับตา
โมเมนะตา นี่ไงเนี่ยผู้ปานเลย
อาป้าเดี๋ยวไปดูกับผม ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันไปดูด้วยกัน
นี่สองศูนย์บาทเฮ้ย
เออได้สองศูนย์แล้วโอ้ย
นี่บาทสองศูนย์ที่เราทะเบียนรถพอง
ไปดูว่าปู่เขียนไว้ให้
อืม
เยี่ยมเมนทะเบียนเมนเตรางวัลที่หนึ่งรางวัลที่สองก็
เลขอะไร
หรือ
เมียนเลขหน้าเลขหลังก็เมียนที่สามที่สี่ที่ห้าก็
อ่า
อืม
เมียนออก
อืม
งานก็ตาก็เหมือนงานก็ตา
ไปดูก่อน
เฮ้ยจะบาเฮ้ยจะบาเฮ้ย
ปู่บอกว่าเขียนไว้ให้แล้ว
พูดบ้างเลยกันเลยมาถึงที่เลย
ผมมาถึงที่แล้วปั๊บอันนี้ก็จะเป็นองค์
มาถึงที่มาถึงที่
นี่นะครับที่เราตั้งไว้นะครับก็มาดูช่างงานช่างก็ใกล้จะไปได้เยอะอยู่แล้วนะครับ โอ้ยเขียนไว้ตรงนั้นนะครับ เขียนไว้แล้ว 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 ตัวหมายเลขที่ชอบ หมายเลขที่ใช่นะครับ
อืม
นี่นี่นะครับ ตรงนี้นะครับเขียนไว้ให้
เออ
เขียนให้แล้ว
ยูเท่านี่คิมตันโมยูเท่านี่
นานแล้วยังไม่มา
อ่า
มางวดนี้
นานแล้วยังไม่มา มางวดนี้เนาะ
เดี๋ยวนี้นี่ระวังนะล่าง
นี่ ประจำประจำอันนี้ประจำอันนี้
ประจำประจำตัวนี้ทำไมต้องมาตัวนี้
นายละมา
เดี๋ยวพาไปดูเรื่องหมายเหตุที่เน้นตัวนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูหมายเหตุกัน หมายเหตุของตัวนั้นก็มาจากตัวนี้นะครับมาจากตัวตรงนี้นะครับ
อืม
ตัวข้างบน
อืม
ข้างบนหัวเรานี่แหละนะครับ นี่นะครับ
อ๋อ
ที่ยังไม่ออกนะครับ เพราะว่า
อ๋อ
บอกว่า
นี่ก็ประมูลนี่นี่นี่ไง
วันนั้น
อ่า
มีที่ยังไม่ออกนะครับ แต่เพราะว่านำองค์จตุรบาลนะครับมาวันนั้นแล้วก็คือคนที่มาส่งน่ะ
โอ้
ไปที่สำนักเก่านะครับไปที่สำนักเก่า ก็เลยว่าเอ้าอาจจะกลับมาเป็นตัวตัวเก่านะครับปู่ตี
กลับมาเป็นตัวเก่า
อาจจะกลับมาเป็นตัวเก่า เพราะว่านำองค์มาสี่องค์นะครับ แล้วก็เลขเก้า
แต่ผมก็เสี่ยงเสี่ยงได้แม่นมากนะพี่นะเสี่ยงได้สองศูนย์นะ
อืม เสียงได้แม่น ไปดูทะเบียนรถก่อนนี่นี่
ดูดูไม่ เรื่องนี้ก็ไม่เชื่อ
นี่นี่ อาจจะอาจจะมาก็ได้
ไม่มายังไงก็คนมาแล้วก็มาได้จริง
เออ
ๆ เนาะ
มา
มาก็ได้จริง
มาแล้วก็ได้จริง
อืม
ๆ นี่ ให้เสียงจับมาให้เสียงจับอื้อหือแสดงว่าน่าจะมีดวงมีโชคมีลาภเหมือนกันนะ
สองศูนย์ครับสองศูนย์สองศูนย์
สองศูนย์นะฮะ
อยู่ได้ยังไง ไม่มางวดนี้
เนี่ยไม่ไอไอสี่อะสี่ถ้าบวกกันสองครั้งนะ
สองสี่สิบ
สี่บวกกันบวกกันสองครั้งก็เป็ดนะ
ๆแต่
นี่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 
แต่บังเอิญด้วยที่พี่ไปจับได้เหมือน
เออ
จับได้สองศูนย์เลย
ทะเบียนรถ
เออ ได้สองศูนย์ด้วย
อืม
บังเอิญไหม
เป๊ะเลย
เสียงดวง
บังเอิญไหม
โอ้โหนะครับ อ่าดีใจด้วยนะพี่สาธุ
นี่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  ที่
สาธุบุญ
ต้องดีใจกับผมดิผมมา
มาด้วยใจ
มาด้วยใจมา
เออมา
บุญ
ด้วยใจ
ด้วยตรงเลยนะดิ
มาเลยมาเลย
บุญบุญเอ่อบุญมานำมาถึงแล้ว อ่ะนะครับนี่ก็เป็นความคืบหน้านะครับ เป็นความคืบหน้าของอาคารอ่าของศาลานะครับที่กำลังทำช่างก็กำลังไล่จับเสียม เหลือการติดบัว เหลือการติดอ่าลายนะครับ หลากหลายครับ ตอนนี้เราก็ให้ช่างมาดูแล้วก็ออกแบบแล้วก็มีการอ่าจองให้ช่างเตรียมนะครับเตรียมที่ที่แบบที่ไรรอนะครับ แล้วเราก็จะนำมาติดอีกทีหนึ่งตอนนี้ก็ทำโครงสร้างของ
ต้องอัดออกแล้วเนี่ย
แบบไว้รอแล้วนะครับ ไว้รอแล้วนะครับ นี่ก็มาดูกันนะครับ อ่ะ
គ្រូសេត្រានិយាយត្រូវពីមុននោះសេដេកលឿននោះ
ได้เรื่อง
អាត្រូវខក
บอก
មកសេរនេះនេះ
ถามความรู้สึกของช่างนะครับ ที่ทำงานครับ ได้ไม่รู้ได้เท่าไหร่ น่าจะได้เยอะนะ
นี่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 
คนนี้น่าจะได้เยอะใช่ไหม
อืม
แล้วปู่
ได้เยอะเลยเนาะ
ได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่
อืม
ดูหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสทำงานไปด้วย
แบบพอใช้เหรอ
หันไปดูเลขตรงนั้นด้วย <laughs> ไหนไหนหันไปดูเลขตรงไหนนะ <laughs> เลขก็อยู่ตรงนั้นนะ
คนมีดวง
คนมีดวง
อืม
ไม่เลขอีกคนที่ที่ที่นี่หายไปไหนได้เยอะไหมอีกคนหนึ่ง
อยู่ข้างหลัง
ข้างหลัง
อยู่ข้างหลัง
มาวันนี้มากี่คน
สอง
สองอ๋อช่างคนคนที่ซื้อเก้าศูนย์เมื่องวดที่แล้วน่ะไม่ใช่งวดงวดที่ออกเก้าศูนย์ไอ้งวดที่ออก
มาเลย
ไอ้งวดที่ออกห้าศูนย์น่ะ
มา
ปี
ห้าเจ็ดห้าเจ็ด
อ๋อ
เขาเจ็ดห้างวดนะ
เออเจ็ดห้าที่ออกเจ็ดห้า
เขาไปแอบซื้อคนเดียว
ก็แอบไปซื้อคนเดียวก็ไม่บอกใครอะแอบซื้อเก้าศูนย์คนเดียว
แต่ก็ไม่ซื้อเจ็ดห้าไง
แต่แสดงว่างวดนี้จัดหนักใช่ไหมอ่าโอเค ดีใจดีใจกับช่างครับทำงานได้ทั้งบุญได้ทั้งเงินกลับไปนะครับ เงินถุงเงินถังเมียไม่ว่า
เอาเลยให้มา
เมียไม่บ่น
ให้ออก
นี่ปู่มาเขียนให้แล้ว ให้ออกให้ออก
ออกเลยเนาะ
เขียนให้ให้ตรงนี้นะครับให้ออกให้ออกตรงนี้
อืม อืมให้ออกให้ได้ให้โดนให้คนมือโชคมือลาภ
โอเคนะครับสาธุสาธุนะครับ
อืม เนาะ อืม
ขอให้ปีโชคมีลาภกันทุกคนนะ
อืม